ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ
เมื่อกี้เปิดรายการมาเห็นภาพบรรดาแม่ๆทั้ง สิบสอง ราศีแล้วอุ้ยกับลูกๆด้วยนะ
มีลูกน้องอะ บางคนนี่ดูเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยนะ
ใช่ดูไม่ออกเลยอ้าวขอต้อนรับผู้ร่วมศึก
อืมอืม
สิบสอง ราศีค่ะ
คุณแม่
สวัสดีค่ะบรรดาคุณแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะนั่งอยู่กับเราตรงนี้
ครับผม
แต่มีคุณแม่หนึ่งท่านค่ะ
ฮะ
เห็นคนอื่นเอาไอ้นู่นเอานี่มาให้เราแล้วเนี่ยก็ทนไม่ได้
ครับ
รีบฮัลโหลไปที่ร้าน Dancing Flower ค่ะ
เอาดอกไม้มา
เอามาเด็กๆเอามาเลยมาเลยอุ้ยสวยมากเลย
อันเนี้ยจะมอบให้เพื่อนๆทุกคนบนโพเดียม
จ้าจ้า
แต่อันเนี้ยจะมอบให้กับผู้ดำเนินรายการ
โอ้ ยมันคันไหมคะ
ค่ะ ไม่คันไม่คัน
ไม่คันใช่ไหมคะอ๋ออ๋อ
คู่กันใช่ไหม
เขาเรียกว่าจัดดอกไม้จากหัวใจ
อ๋อ
ดอกไม้แม่เอ้ยดอกไม้แม่เอ้
เอาไปให้ได้แล้ว
ย
ขอบคุณค่ะ
นี่ ผัดไทยใช้ก่อนนอนหรือเปล่าเนี่ย
ให้พี่ตาย
พี่ต่ายอันไหนพี่ต่ายไหน
พี่ตายใช่นั่นน่ะน้องหญิง
อันนี้สีแดงสีแดง
ให้น้องหญิง
หญิงน้องหญิงยังไม่ได้เลย
อ้าวน้อง
น้องหญิงไง
นี่เมียลิฟเมียลิฟ
โอ้ย
นี่ไง
ทั้งหมดนะคะจากร้าน Dancing Flower ขอบคุณคุณผัดไทยค่ะ
แดนซิ่งเอาขอบคุณด้วยนะครับพี่ผัดไทยนะครับ วันนี้เลยแหมดูสดชื่นนะแม่ๆนะเอา
อ้อ อ่ะไม่รอช้าเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้ดวงมหาเฮง
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่
ไปที่คุณ
คุณผัดไทยก็ได้ค่ะมา
ผัดไทยครับ
ดอกไม้นี่ให้ด้วยหัวใจนะคะอยากให้ทุกท่านตอบแทนเป็นเงินตราค่ะ
เอามาตอบค่ะราศี
ก
กรกฎค่ะ
รกฎ
คุณปู
มหาเฮง
เขาเฮงจริงๆปีนี้นะคะเขาเปลี่ยนรถที่เขาเฮงแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนจัดการการเงินได้เก่งคิดว่าคุณปูกนกวานพี่สาวของดิฉันนี่แหละค่ะ
อืม โอเคได้เลยได้เลย
อ่า
ขอบคุณค่ะหนูแหม่ม
มาค่ะน้องแหม่มค่ะน้องแหม่มตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
คุณปู
พี่ปูด้วยพี่ปูด้วย
คิดว่าใช่เหรอฮะ
ก็เท่าที่ตั้งแต่มาถึงปุ๊บก็คุยกัน พี่ปูก็พูดถึงอ่ะนี่นะแนะนำเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องทอง แล้วแหม่มก็ฟังเขาแล้วเนี่ย เป็นคนจัดการเรื่องเงินได้ซุปเปอร์มาก
สุดยอดเลยคนนี้
สมควรที่จะเลียนแบบ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะไม่ใช่เพิ่งมาจัดการนะเขาเป็นคนที่
เข้ม
เก็บเงินแล้วก็เป็นระเบียบเป็นระเบียบเป็นระเบียบในการใช้เงินตั้งแต่สมัยไหนแล้วอ่ะแม่แตนตอบค่ะตอบว่าราศีกรกฎด้วยด้วย
จ้า
อ่า
ถูกไหมเนี่ยใช
เหมือนกันใช่ไหมคุยกันแล้วสิคุยคุย้กันมาแล้วสิ
่โอ ย ดูท่าทางเธอตั้งแต่เธอได้สามีคนนี้มานะทุกอย่างชีวิตเธอโชติช่วงชัชวาลเลย
หรือตั้งแต่
ใช่
แล้วก็
สามีได้เธอมาชีวิตของสามีโชติช่วงมาก
หนุนกันหนุนกัน
เออ แล้วก็ลูกพอมามีลูกแล้วทุกอย่างลงตัวกันเลยล่ะเออค้าขายก็เจริญก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
หนุนกัน อืม
อันนี้แหละ
แถมเพื่อนๆก็ได้กินลูกชิ้นฟรีกันด้วย
ไม่เรียกว่ามหาเฮงจะเรียกว่าอะไร
ใช่
เนาะเออ
มหาจบุตรชาตบุตรเหรอ
เออเออเอออภิชาติบุตรมาเจ้าตัวล่ะเจ้า
อภิชาตบุตร
ดูที่เจ้าตัวจะตอบว่าอะไร
ตัว เจ้าตัวตอบว่าราศี กรกฎค่ะ ขอตอบตัวเอง
อันนี้พี่ยังเฮงอยู่หรือว่าพี่เฮงไปแล้ว
อยากเฮง
อยากเฮงอีก
ที่ตอบนี่คืออยากเฮง ไม่รู้ว่าดวงจะถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากเฮง เพราะว่าลูกเนี่ยต้องกินต้องใช้ทุกวันนะค่าเทอมอีกอะไรอีกมานี่มันเราก็อยากได้ความเฮงที่ว่าเราจะได้มาหมุนเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้ลูกนะเราอยากได้ความเฮง
ไหมเห็นไหมเขาทำ
ต้องคิดอย่างนี้นะคิดอย่างซอยนะ
ตอบ เออเออเออ
อ่าเปิดมาเปิดมา
ราศีกรกฎค่ะ
พี่ปูด้วย
คุณนายเขาก็มองเป็นราศีคุณนายไง
ราศีก็ดูดีแล้วกิจการก็รุ่งเรืองแล้วอย่างนี้ก็เฮงที่สุดแล้วค่ะ
ราศีปูด้วยก็ชื่อปูอีก
น้องพลอยตอบว่าราศีพิจิกค่ะ ได้ดอกไม้ตรงนี้
ใช่ค่ะชอบดอกไม้
เหรอทั้งหมดหมดแล้วนะไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ดอกไม้นี่อย่างเดียวแล้วนะร้านเขาเนี่ย
ก็เลยให้เขาเฮงอยากให้เขาเฮง
ร้านเขาเนี่ยจะมีส่วนข้างๆที่เหลือเขาก็ต้องเจียดให้ร้านกาแฟมาหุ้นเพิ่มทำเพิ่มเป็นร้านเหลือเล็กนิดเดียว
พ่อคุณเอ้ย ตอนแวะมาเอาตังค์มาด้วยนะ อย่าให้เหมือนลิงนะ ซื้อแล้วชอบแปะไว้อะ
เออรู้จริงเหรอ โทรไปสั่งตังค์ยังไม่ได้จ่าย
น้องมดตอบว่าราศี มังกร พี่ต่ายค่ะ
แหมก็กิจการลูกชิ้นหมูปูเด๋อกำลังรุ่งสุดๆ แถมราศีคุณนายก็จับซะขนาดนี้ คุณปูกนกวันก็เลยโดนรุมทายมาในช่วงนี้ ดวงมหาเฮง ใครจะได้เฮงแอนเฮในศึกนี้เดี๋ยวมาฟันธงครับ
ทองแค่สลึงเดียวเอาไปทำไม
แปลทองจากซองมาม่าสิเขาแจกทุกวันซองมุมทองก็ลุ้นรวยกว่า ได้ทอง ห้า บาททุกสัปดาห์ แถมได้ลุ้นรถฟอร์จูเนอร์เป็น